เอ๋ย
ไหนก็
กอ
ไอ
ขอไข่
ในยาว
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
เข้าหน้า
คอคน
ถึงขัง
คอระฆัง
ข้างฝา
งองู
ใจกล้า
จอจาน
ให้ด
ชอีชิง
บัวบัวนี่บัวอยู่นี่
<laughs> อ่าอ่าอ่าวัวอยู่นี่อ่ะชอชิง
ที่ดัง
ชอช้าง
ที่ไหน
สอโซ่
หน้าไทย
ชอเชอ
คือดัน
ยอหญิง
หาผ่าน
ดอชฎา
หามัน
เอาชัดๆสิตอปะตัก
มัน
หุนหัน
นาน
ถอฐาน เข้ามา
หา ยอง
ทอนางมนโท
งา
หน้า
ขาว
ทอผู้เฒ่า
จนยอง
นอเนน
ไม่มองโยโย
ตอ ดอเด็ก
ทางนี้มัน
ตอเต่า
ฟังดง
ถอถุง
เหนื่อยขัน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
นิยม
คนนิยม นอหนู
ใคร
บอใบไม้
แอปทำ
ทอทหาร เอ้ยไม่ใช่ บอใบไม้ทับถมปอปลา ปอปลา
โด
ตากลม ผอพึ่ง
อม ทำวัง
ฝอฝา
เอ
ฝอฝาทน
เอ
แน่แน่แน่ไม่เล่นดิ ฝอฝาทน
ทาน
โอ้ย พอพาน
ดังดังตู
เอาดีๆ
ม
ฟอฟัน
ดังดัง
สะอาดจัง
ดัง
พอสำเภา
ทางไป
มอม้า
คักคักคัก
ยอยักษ์
เที่ยวใหญ่
รอเรือ
ให้ใบ
ลอลิง
ใหญ่ยาว
วอแหวน
หางยาดูม
วอแหวนลงยา
ลองยาดูม
ไม่ตุ้มสิ สอสารา
เงียบเหนียวดู
ไม่ตุ้ม
ม
สอฤาษี
หยัวยาดูม
สอเสือ
งามาน้องดูม
หอหีบ
ใส่บ้าดูม
รอจุฬา
อะไรอย่างดู
ท่าพยอง
ม อะไรอย่างดูม
ออ่าง
เงงงดูม
หอนกฮูก
ได้เดดูม้
โอ ยเจ็บแล้วเก่งมากชโย ใครเก่งครับ ยกมือขึ้น
อาดู
ไหนยกมือขึ้นตีคนไหนเก่ง
อืม